เริ่ม
หัวไง
สวัสดีค่ะ วันนี้ อ่า มาห่อข้าวต้มนะคะวันนี้วันนี้เป็นห่อข้าวต้มแกวนะคะเอ่อ
ยายกระจาย ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดไส้เค็มนะคะ เรียกว่าเรียกว่าข้าวต้มแกวแต่ว่าหน้าตาไม่ใช่แกวนะคะเออเป็นคนอีสานอีสานนะคะ แต่ว่าวันนี้อยากลองชิมข้าวต้มแกวฝีมือสาวอีสานนะคะ โดยเชฟมินนะคะ อ่า อันดับแรกเลยอ่ะนี่นี่มาดู
กินกันสิ ในวัน
ข้าวสารนะคะ ข้าวสารนี้ต้องแช่ก่อนนะคะ แช่ให้แบบเอิญว่า
ไปมาข้าว
เออ มาเข่าให้มันนายก่อนนะคะ ให้มันแบบนี้ก่อน
มันนายให้มันใน
ให้มันในค่ะให้มันในก่อนเสร็จแล้ว
อืมมัน
มีไส้
ก็เอาใส่เกลือค่ะ ผสมเกลือเพราะชิมดูให้มันนัวนะคะ มันนัวนัว
นัวนี่แปลว่าอะไรเค็มๆนิดนึงป่ะ
นัวก็คือแบบแบบอร่อยนะคะ อร่อยรสอร่อยใส่เกลือนะคะเล็กน้อย
นัว รสนัว
แต่เฮาสิหลอด
อืม
รสใส่ผงชู
ไปหา
แล้วก็ใส่มีมีข้าวนะคะ แล้วก็มี มีหมูนะคะ หมูนี่หมูอยู่นี่โอ๊ยจับผิดอ่ะหมู
เอาอันหมูอยู่ใส่เอา หมู
หมูสามชั้นนะคะ
มีพริกไทย
ซอยบางๆแบบนี้นะคะ แบบนี้บางๆแบบนี้ เราจะใส่ในห่อข้าวต้มนะคะนี่แบบนี้ ใส่เกลือด้วยนะคะ พอดีนัวกะเอานะคะไม่ต้องชิมนะคะ
นัวอีกแล้ว
เพราะว่ามันเป็นหมูดิบนะคะ
แล้วอีกมันยังวะนะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีนี่เลย ถั่วเหลืองถั่วเหลืองนึ่งนะคะ เอาไปแช่นาแช่ แช่น้ำแล้วก็เอามานึ่งนะคะ เนี่ย แล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ พริกไทยพริกไทยป่นพริกไทยสีขาวนะคะ
พริกไทยเม็ดเอามาป่นเอา
พริกไทยเม็ด อ่ะโขลกโขลกให้ละเอียดแล้วก็เอามาผสมนะคะ จะเป็น ไส้นะคะ ไส้
จะหอมหอม
ไส้ข้าวต้มแก้วนะคะข้าวต้มแก้ว
อืมเอา
คนอีสานทำนะคะ
วิธีการ
อ่ะเสร็จแล้วก็จะมีใบตองนะคะ อุปกรณ์อื่นๆก็จะมีใบตองอย่างนี้นะคะเตรียมไว้แล้วอันนี้สั้นไปนะคะนี่ ใบตองเนี้ย เราก็กะเอาอย่างนี้นะคะ แล้วก็
ตัวหอ
ตอกนะคะตอกไงตอก
อืมปานเฮ็ดโครงงาน
หาหอมงามเป็นโทเลย
ตอกเออโอเค แล้วเราอันดับแรกเลย อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำให้อันนี้เอาไว้ก่อนนะให้ยายห่อก็ได้อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเอาใบตองเลือกใบตองก่อนให้มันขนาดพอดีนะคะเลือกมานี่เราก็เลือกมาเลย อันใหญ่ๆซะหน่อยนะคะนี่ อันใดบ่งามเขาก็ว่าเอาได้ค่ะเลือกอันงามนะคะ ตามหน้าตานะคะ
เอาจักทับกี่ จักสันเนี่ย
ชั้นเดียวค่ะชั้นเดียว
เอาวันนี้หอดสองสันติ
ตองไม่พอว่ะทำสองชั้นเหรอ
สองสันได้
เอาขอยเฮ็ดชั้นเดียวสันโอ๊ยตายเฮ็ดผิดตัวนี้
เอาเจ้าเฮ็ดผิดเนาะ
แตกกันแล้ว
เอาขอยเฮ็ดชั้นเดียวดีได้อ่ะนี่
เอาสองชั้น
น้ำเขา
ตองค่ะนี่ตอง
เด้อ อืม
ตองมาเขาเลือกมาสองอันเนาะโอเค เลือกมาสองอันกันแล้วกัน อ่าสองอันนี้แล้วกันเนาะ
เข้าห้องเอแล้วบ่ล้านลาน
วะไข่ยาวเดี๋ยวเนาะ
เอายาวบ่โอ้ยเนาะเอาสนะ
เออ มันจะแตกเด้อ
ยาวก็ยาวเอา เอาใส่ข้าวนะคะ ใส่สักช้อนช้อนครึ่งเนาะช้อนครึ่งช้อนหนึ่งช้อนแล้วก็ครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่หมูหมูสักสองชิ้นเนาะเอาจับเอาเลยละ หมูสามสั้นนี่แหละค่ะ
อีสานแท้เลย
เดี๋ยวนี้ค่ะ
อีสาน
อย่าหัวเขามึงคิวเขาจะบ่รู้เรื่อง
สามสาม ดูคือแก้วหัวหัวลวดว่าเป็นยังอ่ะต่อไปก็เป็น ถั่วเหลืองนะคะ ที่เราอันนี้ใส่ ใส่เกลือด้วยนะคะ ใส่เกลือทุกอย่างต้องใส่เกลือนะคะ ให้พอดีนัวนะคะ ไม่ให้เค็มนะคะ ไม่นัวเราจะ สงสารคนคนกินนะคะ ถ้าเค็มมาก ก็เป็นโรคไตเนาะเราก็ม้วนก่อนนะคะม้วน อ่าม้วนข้างในก่อนนะคะ แล้วแต่เทคนิคของไพมันนะคะ
ห่อก็มีไส้หมดก่อนอืมสั่น
อ่า
แล้วเห็ดตองตอง
ม้วนแน่นๆนะคะ แน่นเลย เมื่อกี้นี่ทำสามสี่อันอยู่นี่นะคะเนี่ย อันนี้ทำเองเลยค่ะเนี่ย ไม่ได้ห่อสองชั้นเลยนะคะ กลัวมันแตกอยู่นะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะเราจะเอาไปต้มนะคะ เรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดหัวใหญ่โหมันมีเคยได้หกสิบกว่าพุ่นเด้
พับก่อน
เขาเราก็บ่หลายเลย
แล้วก็พับนะคะ
พับพับแล้วก็เอาแนวทางลง
พับให้สวยๆนะคะ แบบนี้ แจ็คสวยบ่สวยนะคะ สวยอย่างเดียวนะคะเนี่ย
เอาเดิน เอาก้านกล้วยมา
แย่ลงบ่
อืม
มาเขาอยู่ประเทศไทย
โอเค
มาเมื่อไหร่
เฮ็ดซอยกันหลายคนนะคะมื้อนี้
มาอยู่บ่
คู่เบลลี่กับเฮ็ดยายมิน ยายอุยายทองนะคะ
ว่าเขาอีกบ่ ยุงกัดได้เลยเหรอ
อ้าวเรียบร้อยแล้วเอาไป
กัดแม่พร้อม
เสร็จแล้วก็พับลงนะคะ จะงามบ่งามอืมนี่ได้แล้ว <laughs> เงา
เอามัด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 
ตัวอีหยังมาดิ
มัดมัด
เอามัดนะคะ มัดก็ทำอย่างนี้เอาตอกมัดนะคะ
มาสามขั้นตอน
มัดสามสามนะคะสามสามที่นะคะ
หืม มันไปเฮ็ดให้มันแน่นเลย
แจ๊กแหนบ่แน่นละค่ะเอาลองว่ามือใหม่เนาะมือใหม่ธรรมดา
บ่ของเห็นนี่นะ
คนลาวเฮ็ดจังซี่ล่ะ คนอีสานนะคะเป็นคนลาว
เออคนลาวบ่คนอี
ตองรุด <laughs> ขอโทษขอโทษเอาไหมเอาไหมเอา
พูดทางกับหัวมาพูดทาง
เอามันเด้งออก โอ้สงสัยอันใบตองหลายโพดเมื่อกี้เฮ็ดสั้นเดียวมันก็อยู่อยู่บัดทีเฮ็ดสองสั้นใบตองสองสั้นแล้วมันก็เด้ง
มันเสียงนะไปต้มน้ำเขามันบ่แซ่บ
แม่นบ่มันสีเด้งออกไปยัง มันแตกบ่
อยากเสื่อม
โอ้เขาก็บ่รู้เขาก็เฮ็ดสั้นเดียวสามอันสี่อันของข่อยถ้าเป็นแตกๆนี่ไม่ของข่อยเด้อบัดนี้
ย้ายไปตองมันหลาย
มันมันมันนะคะ
มากินแรงตัวยายมันเหลือกันจังนี่
เอาเนี่ยรู้สึกเมื่อกี้มันเด้งออก
มันบ่พอจังไปเอามานี่
ตองมันใหญ่ผลคือมัน
เจ้ากับพันสักสองรอบก็พอแล้ว
ตองใหญ่หั่นล่ะเพราะว่าอาศัยว่ามันเฮ็ดอันนี้ได้มัน
สักพันสองรอบก็พอแล้ว
บ่
หลาย
เอาแตกแล้ว
บ่ให้น้ำเข้าตอง
พันพันหลายรอบปานนั้นบ่
มันเฮ็ดตองใหญ่
มันมันนั่น บรูเดี๋ยวห้องกรอบหนาก่อนนะเรียบร้อยแล้วดูหน้าตานะคะน่ากินไหมคะ เดี๋ยวจะมาลองลองทำเนาะแล้วก็ชิมให้ชิมรสชาติ
อืม
กำลังทำอยู่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราอ่า เอาไปนึ่งก่อนแล้วเรามาชิมดูนะคะ
สองบ่
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์คนชิมนะคะ
ต้มจะต้มต้ม
คนชิมจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปเอาไปไอ้ให้คนที่แบบไม่ได้ห่อเองไม่ได้ทำเองนะคะ ถ้าเกิดว่าให้คนทำก็จะชมตัวเองว่าอร่อยนะคะต้องให้คนที่ไม่ได้ทำนะคะ มาชิม
ของยายอ้วนห่อพี่ เอาเนื้อห่อมันเนี่ยเออ
สวยไหมคะ สวย
สวยเรียกว่าสวยมาก
สวยแล้วคนสวยทำเนาะ ติดกับโคนของ
ของแต่ของสวย
รอสักครู่
ย่องแกของ
เดี๋ยวไปต้มก่อนนะครับเดี๋ยวไปต้ม
ทำเสร็จก่อนแล้วจะไปต้ม
ต้มแล้วก็จะมาชิมนะครับ
แล้วค่อยมาดู
ลองเห็ดเป็นเหลี่ยมมึงดูหน่อยแอน
สี ค่ะนะคะ ก็ห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนี้เราก็จะมาต้มนะคะทำการต้มนะคะ โดยใช้ กะละมังนะคะกะละมังใหญ่นะคะกะละมังใหญ่อืม ต้มพร้อมกันเลยนะคะ เอาตั้งเรียงแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาน้ำมาใส่ให้ท่วมนะคะ ใส่ใบเตยด้วยนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ ใส่กระทะเลยค่ะ กระทะใหญ่เลยกระทะทองแดงนะคะเนี่ย ต้มให้สุกเสร็จแล้วก็อ่าค่อยเอามาชิมนะคะ เอามาชิมเนาะรับประทานกันนะคะ ใช้ฟืนนะคะวันนี้ ใช้ฟืนคุณทศ อ่าคุณทศนะคะ เอาน้ำมาเติมนะคะ เติมให้ท่วมนะคะ แล้วก็เอาใบตองมาใส่ใช่ไหม คุณทศ เอาใบตองมาใส่เนาะ ใบตองมาคลุมนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็อุ่นข้าวต้มแก้วนะคะ หลังจากที่นึ่งไอ้ต้มเมื่อวานนี้นะคะ ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่วันนี้ก็เลยมานึ่งนะคะ นึ่งแล้วก็เอามา รีวิวรับประทานนะคะ เดี๋ยวจะไปรีวิวให้กินนะคะ ว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ โอเคไปค่ะ ไปรีวิวกัน นะคะ ตอนนี้ข้าวต้มนะคะข้าวต้มมัดนะคะข้าวต้มไอ้ข้าวต้มแก้วที่เรา ทำนะคะ โดยอีสานบ้านเฮานะคะ ได้สุกแล้วนะคะ วันนี้จะรีวิวการกินข้าวต้มมัดจากน้องกิ๊บกิ๊บนะคะอ่าเปิดเลยค่ะน้องกิ๊บกิ๊บ นี่ค่ะน้องกิ๊บกิ๊บอ่าเป็นผู้ชิมนะคะ เป็นผู้ชิมว่าจะมีรสชาติอย่างไร แกะ แกะตอกออกกันนะคะ แกะตอกออกกันลูก ช่วยกัน แกะตอกช่วยน้อง ช่วยน้องกิ๊บกิ๊บหน่อยนะคะ จะได้กินง่าย ก็บอกด้วยนะคะว่าอร่อยไหมนะคะแปลว่าเอาความจริงเลยนะน้องกิ๊บกิ๊บนะ
น้องแพรวาก็สวย
เปิดเลยลูกเปิดเลย เอาช้อนตักกินนะคะ อ่านี่หน้าตานะคะ เออฮะ เปิดเลยเปิดเลย เปิดเอออันนี้ห่อชั้นเดียวนะคะ ปกติต้องห่อสองชั้นนะคะ พอดีผิดสูตรนิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ กินได้เหมือนกัน ดึงดึง โอเค อ่าตักเลย อันนี้นะคะ หน้าตาหน้าตาข้าวต้มแก้วนะคะ กินดูซิซิปก็อร่อย อ่ำ ให้เคี้ยวก่อนนะคะ แล้วรอรีวิวว่าอร่อยหรือไม่อร่อย <laughs> อร่อยไหมกิ๊บ อร่อยค่ะ เออ อร่อยเยี่ยมด้วยนะคะ กินเลยกิ๊บกิ๊บ อร่อยก็กินเลย เยอะแยะเลยนะคะข้าวต้มแก้วเนี่ย อันนี้รีวิวจากกิ๊บกิ๊บนะคะ กินเลยกิ๊บ กินได้เลยวันนี้เราจะทำอาหารให้กินเด็กๆกินด้วยนะคะ โอ้วันนี้วันเข้าพรรษาเอ้ยไม่ใช่เข้าพรรษาวันอะไรนะ ออกพรรษานะคะนี้จะมีบังกระโพกนะคะเสียงบังกระโพกจิ๊ดตึบจิ๊ดตึมอยู่นะคะ บังจี๊ดนะคะบังจี๊ดเขาเรียกบังจี๊ดจี๊ดตึม ยังไม่ได้รีวิวเลยนะคะ ดอกไม้ไฟเล่นหมดหรือยัง
ยังไม่หมด
อยู่ไหนลูก อยู่ข้างในบ่ลูกอืม โอเคนะคะ อร่อยอยู่นะคะ นี่หน้าตานะคะ แล้วหน้าตาคนกินทำหน้าอร่อยหน่อยสิ <laughs> กดไลค์ให้หน่อยกดไลค์ให้หน่อย เออ อร่อยหรือเปล่าคะ
อร่อย
อร่อยค่ะยายนางแบบนางแบบด้วยการกิน นางแบบด้วยการกินนั่นข้าวต้มมะแก้วคอย กินเลยลูกอ่ะกินให้หมดเลยนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าชมเฉยๆนะอร่อยจริงๆนะกิ๊บนะอืมเค็มๆนะคะเค็มๆนัวๆนะคะ นัวเกลือนิดนึงนะคะโอเคขอบคุณนะคะในการติดตามช่องครูทศทศพลค่ะเดี๋ยวจะมารีวิวกินอันอื่นด้วยเนาะคลิปเนาะอืม โอเคขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายคลิปนี้บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายค่ะ